ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ผู้จัดการออนไลน์ คอลัมน์เสียงจากห้วงสำนึกสุรวิชช์ วีรวรรณมานำเสนอครับ ทักษิณจะสร้างชาติด้วยการพนัน ดูเหมือนว่าตอนนี้รัฐบาลที่พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำและประกาศเสมอว่า หาเงินได้ใช้เงินเป็น กำลังจะหารายได้จากการพนันทั้งการก่อสร้าง Entertainment Complex ที่มีสาระสำคัญคือบ่อนคาสิโนและการเร่งผลักดันกฎหมายพนันออนไลน์ คนที่พูดเรื่องนี้อย่างจริงจังเป็นคนแรก และต่อมารัฐบาลแพทองธารประกาศขานรับทันทีก็คือทักษิณ บนเวทีแสดงวิสัยทัศน์ที่จัดโดยเครือเนชั่น ระบุถึงนโยบาย Entertainment Complex ว่า ผมเคยคิดไว้แต่ทำไม่ได้เพราะมีคนค้านแต่วันนี้ผมไม่ได้คิดเลยไม่มีคนค้านแล้วมีคนเชียร์เยอะ ซึ่งใน Entertainment Complex ประกอบด้วยหลายอย่างเช่นสวนสนุกของเด็กคอนเสิร์ตฮอลล์สนามกีฬา แต่พื้นที่ที่เป็นคาสิโนจริงๆมีไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของ Entertainment Complex ทักษิณยังพูดถึงเรื่องนี้ในหลายเวที และนโยบายต่อมาที่พูดก็คือการผลักดันพนันออนไลน์ถูกกฎหมาย โดยเขาพูดบนเวทีของสื่อข่าวหุ้นว่า ต่อไปนี้พนันออนไลน์ในอดีตเล่นกันครั้งหนึ่ง สองจุดห้า ถึง สี่แสนคน ประเทศไทยมีเงินฝากก่อนที่จะเล่น สามล้านล้านบาทต่อปี และเล่นกันได้เสียปีหนึ่ง ห้าแสนล้านบาท สมมุติถ้าเราเก็บภาษี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ประมาณ หนึ่งแสนล้านบาท แต่ถ้าเก็บ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของเงินฝากก็จะได้ สามหมื่น ล้านบาท ภาษีได้เพิ่มมา หนึ่งแสนกว่าล้านบาท แต่ที่สำคัญมากกว่านั้นเราสามารถควบคุมได้ว่า ไม่ให้เด็กต่ำกว่าอายุ ยี่สิบ ปีเล่นทุกวัน ทุกวันนี้เด็กอายุ สิบ ปีก็เล่นได้โดยใช้ระบบดิจิตอล ไอ ดี เราต้องยืนยันตัวตน ดูเหมือนพนันออนไลน์เป็นนโยบายเร่งด่วนที่จะเกิดขึ้นก่อน Entertainment Complex หรือกาสิโน เพราะนายประเสริฐจันทรรวงทอง รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม เปิดเผยถึงความคืบหน้าในการทำเว็บพนันออนไลน์ถูกกฎหมายว่า การประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบสาม มกราคม หกแปด ที่ผ่านมา ได้มีมติเห็นชอบให้กระทรวงดีอี กระทรวงมหาดไทย และสำนักงานกฤษฎีกา ในการออกกฎหมายลำดับรองเพื่อทำให้การพนันออนไลน์ถูกกฎหมาย คาดว่าภายในหนึ่งเดือนจะสามารถทำรายละเอียดได้แล้วเสร็จ ขณะที่คนส่วนใหญ่กำลังส่งเสียงคัดค้านคาสิโน แต่รัฐบาลกลับเดินหน้าแก้กฎหมายอย่างเงียบๆ จนถึงขั้นอาจจะออกเป็นพรก.เพื่อผลักดันพนันออนไลน์ให้ขึ้นมาอยู่บนดินอย่างรวดเร็ว แม้ว่าทักษิณจะโม้ว่าจะใช้ระบบดิจิตอล ไอ ดี ยืนยันตัวตนเพื่อไม่ให้เด็กต่ำกว่า ยี่สิบ ปีเข้าไปเล่นได้ แต่ถามว่าจะควบคุมได้จริงๆหรือ หรือถ้าควบคุมได้ พนันออนไลน์ใต้ดินที่ต้องการให้เด็กต่ำกว่า ยี่สิบ ปีเข้ามาเล่นจะหมดไปไหม หรือแม้ว่าจะเปิดให้คนที่อายุเกิน ยี่สิบ ปีเข้าไปเล่นได้เท่านั้น แต่เมื่อเล่นง่ายขึ้นเปิดเผยไม่ต้องหลบหลบซ่อนๆ ซ่อนเร้นตัวเลขคนเข้าไปเล่นพนันออนไลน์จะสูงมากขึ้นไหม และสิ่งที่จะตามมาก็คืออะไรถ้าไม่ใช่การกระทำผิดกฎหมายเพื่อหาเงินมาเล่นพนันออนไลน์ เราคงจะจำคำสอนของผู้ใหญ่ได้ว่า โจรปล้นสิบครั้งยังเหลือบ้าน ไฟไหม้สิบครั้งยังเหลือที่ดิน แต่การติดการพนันไม่เหลืออะไรเลย แต่อย่าลืมว่าปัญหาของการพนันสิ่งที่มักจะตามมาคือ ปัญหาอาชญากรรม ซึ่งเป็นงานวิจัยเรื่อง The Social Cost of Gaming ระบุถึงปัญหาที่อาจเกิดขึ้นจากการพนัน เช่นการเพิ่มขึ้นของอาชญากรรมการเสพติดและผลกระทบต่อครอบครัวและชุมชน ซึ่งอาจทำให้รัฐต้องใช้จ่ายเพิ่มเติมในการจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้น งานวิจัยของสถาบัน ซี เอ เอส เอส ชี้ว่า ประเทศที่พึ่งพารายได้จากการพนันมักเผชิญปัญหาสังคมระยะยาว เช่น อัตราหนี้ครัวเรือนสูงและอาชญากรรมเพิ่มขึ้น งานวิจัยบางชิ้นระบุว่า การตัดสินใจเกี่ยวกับการเปิดคาสิโนหรือการพนันออนไลน์ ควรคำนึงถึงการศึกษาเหล่านี้ เพื่อประเมินความมีเหตุผลของการลงทุนการจัดการกับต้นทุนสังคมที่อาจเกิดขึ้น เช่นการเสพติดอาชญากรรม และผลกระทบระยะยาวต่อคุณภาพชีวิตของประชาชน ทั้งนี้รัฐอาจจำเป็นต้องพัฒนานโยบายในการจัดการและควบคุมอย่างเข้มงวด เพื่อบรรเทาความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นจากการเปิดกิจกรรมดังกล่าว งานวิจัยยังชี้ว่าการพนันออนไลน์หรือกาสิโนอาจเป็นช่องทางรั่วไหลของเงินทุนไปต่างประเทศ หรือถูกใช้ฟอกเงินซึ่งกระทบต่อเสถียรภาพทางเศรษฐกิจ ต้องคิดว่ารายได้ที่ได้จากการพนันนั้นจะคุ้มค่ากับผลกระทบทางสังคม และงบประมาณที่จะต้องรับมือกับการเยียวยาสังคม ทั้งปัญหาอาชญากรรมและยาเสพติดไหม ข้อมูลจาก World Bank พบว่าการพนันสร้างต้นทุนทางสังคมสูงถึง สามถึงห้า เท่าของรายได้ภาษีที่รัฐได้รับ นั่นเป็นคำตอบว่าได้ไม่คุ้มกับเสีย และหลายเวทีที่ทักษิณซึ่งสังคมรู้กันว่า เวลานี้เขาเป็นนายกรัฐมนตรีตัวจริงในทางพฤตินัย และมีลูกสาวเป็นนายกรัฐมนตรีในทางนิตินัยนั้น มักจะพูดเสมอว่า Entertainment Complex ที่รัฐจะผลักดันนั้นมีพื้นที่คาสิโนไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นั้น แต่เมื่อเราเข้าไปดูร่างพรบการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรพศหรือ Entertainment Complex กลับพบว่า ไม่มีการตราร่างสัดส่วนคาสิโนลงไปในร่างกฎหมาย จุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยคลัง ซึ่งเป็นคีย์แมนคนสำคัญที่ได้รับมอบหมายให้ผลักดันเรื่องนี้กลับบอกว่า ไม่ได้เขียนไว้ในกฎหมาย ขึ้นอยู่กับซุปเปอร์บอร์ดตัดสินใจ และต้องเปิดโอกาสเพราะยังไม่ทราบว่าในครั้งหน้าใครจะมาเป็นรัฐบาล เมื่อถึงเวลาเขาก็จะต้องพิจารณาว่าอะไรมีความเหมาะสม ซึ่งเราไม่รู้ว่าในเวลาข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่ทักษิณอ้างว่า คนค้านไม่ศึกษากฎหมายให้ไปดูกฎหมาย เขาเขียนคาสิโนไว้ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นความเท็จ คนที่ไม่ศึกษากฎหมายก็คือทักษิณเสียเอง เมื่อไม่ได้เขียนสัดส่วนคาสิโนเอาไว้ในร่างกฎหมาย ก็ไม่ต่างกับการตีเช็คเปล่าแต่อย่างใด ไม่มีหลักประกันอะไรเลยที่บอกว่าให้สิทธิ์ซุปเปอร์บอร์ด เพราะธุรกิจการพนันมีเม็ดเงินมหาศาล และรู้กันว่าเงินนั้นสามารถง้างได้ทุกสิ่ง ถึงเวลาก็หยิบยกเหตุผลอะไรขึ้นมาอธิบายก็ได้ แน่นอนว่าเรื่องคาสิโนและพนันออนไลน์อาจจะมีทั้งคนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย มีทั้งข้อดีและข้อเสีย แต่สังคมไทยต้องชั่งใจให้ได้ว่าอย่างไหนที่มากกว่ากัน และคุ้มค่าไหมที่จะทำให้สังคมไทยเป็นประเทศที่มีการพนันถูกกฎหมายทั้งคาสิโนและพนันออนไลน์ ผมคิดว่าเรื่องสำคัญแบบนี้ การจะสร้างประเทศด้วยรายได้จากการพนันเพื่อแลกกับปัญหาทางสังคมนั้น ถ้าหากรัฐบาลต้องการผลักดันให้เกิดขึ้น รัฐบาลก็ควรจะประกาศตั้งแต่หาเสียงแล้วว่าพรรคเพื่อไทยได้เป็นแกนนำรัฐบาล จะทำให้พนันออนไลน์ถูกกฎหมาย และเปิดบ่อนคาสิโนขึ้นในประเทศไทย เพื่อจัดหารายได้เข้าประเทศ เพื่อให้สังคมไทยตัดสินว่าจะเอาด้วยกับนโยบายของพรรคเพื่อไทยไหม ในเมื่อไม่เคยประกาศนโยบายนี้ไว้ก่อน แต่ถ้ารัฐบาลจะทำสิ่งสำคัญคือควรจะทำประชามติว่าประชาชนส่วนใหญ่เห็นด้วยหรือไม่ เห็นรัฐบาลก็คุยโวว่าคนส่วนใหญ่เห็นด้วย ก็ลงมือทำประชามติเสียเลยสิ จะได้หายสงสัยว่าสิ่งที่อ้างนั้นจริงไหม ทำให้รัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลของประชาชนอย่างแท้จริง ไม่ใช่รัฐบาลโดยทักษิณและเพื่อทักษิณแล้วจะสร้างชาติด้วยการพนัน Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณเอเวลินแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณเอเวลินเพมลี ตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty.